สวัสดีค่ะพี่จ๋า อ่าวันนี้วันเกิดตามสัญญามาตามสัญญา <laughs> สัญญานะคะมาตามสัญญาเลยวันนี้ใครฟังอาจารย์เคอยู่อาจารย์เคมาตามสัญญาแล้วนะคะคุณขานะคะใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันเพื่อนๆของเราเพราะวันนี้ ตอนแรกเนี่ยของแจกอะบอกอาจารย์ชัดไว้ว่าสักสองแสนกว่าบาทเนาะอาจารย์เนาะแล้วก็ถ้าเราถูกหวยเราก็สมทบทุนเป็นเงินขวัญถุงเงินขวัญถุงเนี่ยจะมีแบงค์ร้อยแบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบอย่างเงี้ยนะคะนะคะนะใส่เข้าไปให้ด้านในนะอาจารย์เคก็จะเขียนยันให้นะคะ อ่าวันเกิดปีนี้อาจารย์เคก็หวังนะคะอ่าขอบพระคุณสำหรับทุกคนทุกท่านที่อวยพรให้อาจารย์เคนะคะวันเกิดปีนี้อาจารย์เคหวังให้พี่ๆทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง มีงานที่ดีมีเงินที่ดีมีความสุขที่ดีมีความรักที่ดีนะคะมีสุขภาพดีแล้วยังต้องมีโชคลาภที่ดีกันทุกคนนะคะอ่าเราตั้งแต่ปีใหม่เนาะเราถูกหวยมาด้วยกันแล้วทั้งหมด สามงวดแล้วสามงวดติดนะเข้ามาสามงวดติดขอให้งวดนี้เราเป็นงวดที่สี่ที่ติดเข้าติดกันอีกนะคะขอบคุณมากนะคะอ่าพูดถึงหวยให้หวยไว้ก่อนนะคะให้หวยไว้ก่อนดีไหม นะคะ
ให้ ให้หวยในวันเกิด
ให้หวยวันเกิดค่ะนะคะ หวยวันเกิดของอาจารย์เมื่องวดที่แล้วเข้าเราเข้าอะไรกันคะเก้าเจ็ดสอง เก้าเจ็ดใช่ไหมแล้วก็หกเจ็ด หกกระดกเป็นเก้าใช่ไหมของอาจารย์เคจะมีหลักไว้ว่าเก้ากับหกเป็นเลขเดียวกันใครเลขไหนอาจารย์เคหกไปต้องกระดกเป็นเก้าเลขไหนอาจารย์เคให้เก้าไปต้องกระดกลงมาเป็นหกด้วยนะจ๊ะนะคะวันนี้นะคะเอาสามตัวเด่นๆเน้นๆไปเลยไหม เอาสามตัวเน้นๆไปเลยไหมคะ
ดีค่ะ
ดีนะ สามตัวเน้นๆอ้าวเราคุยกันเรื่องหวยระหว่างอาจารย์ชัดตั้งรหัสนะ หวยหวยนะคะเราคุยกันเรื่องหวยแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปของแจกไปเอฟของแจกกันด้วยนะคะหวยจ้าพี่จ๋าหวยของอาจารย์เคเนี่ยยี่สิบสี่งวดมีผิด สี่งวดถูกประมาณยี่สิบงวดมีสามตัวเด่นสามหางสามตัวรองสามหางสองตัวเด่นชุดละ นะคะนะแล้วก็จะเน้นให้เหลือประมาณจากสิบสองหางเนี่ยจะเหลือแค่ประมาณ เจ็ดแปด หางนะคะนะเมื่องวดที่แล้วเราเข้าไปแล้วแล้วก็เมื่อวันที่หวยออกให้สามตัวเด่นไปแล้วเดี๋ยวขออนุญาตแต่ก่อนเนี้ยอาจารย์เคจะให้พี่ๆเป็นเอ่อ คุยเรื่องหวยนะระหว่างรอรหัส F นะคะแป๊บเดียวค่ะเพราะอาจารย์ชัดเพิ่งไลฟ์สดเสร็จเขา ไม่ทันนะคะไม่ทันปกติอาจารย์เคจะให้เป็นจดหมายน้อยอ่ะจดหมายน้อยอยู่ที่อาจารย์ชัดนะคะคือจดหมายน้อยของอาจารย์เคเนี่ยจะเป็นประมาณนี้ค่ะทีละขา จะเป็น ขนาดเล็กๆนะคะแต่ก่อนเนี่ยจะให้เป็นจดหมายน้อยบังเอิญว่ามีเพจใหญ่ๆหลายเพจพี่จ๋า เขาปลิวเพราะว่าบอกหวยอาจารย์เคก็กลัวว่าเพจอาจารย์เคจะปลิวเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราพูดจาคุยกันก่อนพูดคุยกันแล้วก็ให้เป็นปากเปล่าไปก่อนแล้วค่อยมาให้เขียนเป็นอ่าเดี๋ยวนะคะ แล้วค่อยมาให้เขียนเป็นแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยนะคะ
วันใกล้ๆ
วันใกล้ๆก่อนนะวันใกล้ๆจะให้มาเป็นแบบเนี้ยอย่างเงี้ยสมมติสามตัวเด่นนะเก้าเจ็ดสอง เก้าเจ็ดสองนะเจ็ดสอง เก้าเจ็ดอย่างเงี้ยนะคะนะแล้วก็นะคะสองตัวของอาจารย์เคถ้าอาจารย์เคหกมีหกปุ๊บต้องกระดกนะคะอันนี้จะเข้าชุดที่สองก็เป็นหกเจ็ดนะคะที่จริงก็คือได้ทั้งหกเจ็ดและเก้าเจ็ดนะที่รักนะคะวันนี้ค่ะแล้วเก้าเจ็ดสองนะ แล้วก็ไปทำบุญมาเลขใบเสร็จเป็นเอ่อขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่อวยพรวันเกิดเลยนะคะเลขใบเสร็จเป็นศูนย์หนึ่งห้า เอ เมื่องวดที่แล้วเขาได้กับแล้วหนึ่งห้าอาจารย์เคก็ไม่มีอะไรจะให้ในเลขใบเสร็จอะเนาะอาจารย์เคก็เลยบอกเอ้างั้นเอาเลขท้ายที่ต่อลงไปแล้วกันเลขท้ายคู่แรกก็คือศูนย์เจ็ดเขาได้กันด้วย เดี๋ยววันเดี๋ยวงวดนี้จะพาไปทำบุญอีก อ่าเดี๋ยวอาจารย์เคจะสรุปแบบนี้ให้ก่อนใกล้ๆหวยออกแต่ตอนที่เราคุยกันแบบเนี้ยขออนุญาตเป็นปากเปล่าพูดแล้วพี่ๆจดโอเคป่ะจ๊ะเพราะหลายเพจเขาปิวไปแล้วอาจารย์เคก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเด่นเขาดังกว่าเราเขายังปิวเลยนะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะถ้าเราอยากเจอกันบ่อยๆที่รักนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจดให้ค่อยแน่ผู้ใดอยากได้หวยขยับเข้ามาไกลๆเด้ขยับเข้ามาอีกเด้นะคะเมื่องวดที่แล้วเก้าเจ็ดสอง เก้าเจ็ดนะฮะนะฮะแล้วหกเจ็ดหกกระดกเป็นเก้านะฮะนะเดี๋ยวงวดนี้แล้วก็ปกติอาจารย์เคจะให้แบบนี้นะที่รักเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยสมมุติว่าหกกับเก้าเงี้ยอาจารย์เคจะเขียนงี้เวลาเป็นจดหมายน้อยอะนะคะนะแต่พอดีว่าช่วงนี้จดหมายน้อยมันขึ้นบ่อยไม่ได้อะที่รัก นะอาจารย์เคครัวเพจปิวก็เดี๋ยวพี่ๆจ๋าใครอยากได้เอาของของสามตัวเด่นเลขแรกที่เคยให้ไปพอหวยออกปุ๊บให้ปั๊บและอาจารย์เคถูกเก้าเจ็ดอีกแปดใบ เมื่องวดที่แล้วโชว์แล้วนะคะนะนะเข้ามาสามงวดติดที่รักขาใครฟังอยู่ตอนนี้ เมื่อครั้งที่แล้วหวยออกปุ๊บให้เลยใช่ไหมเลขแรกค่ะที่ให้ไปคือแปดห้าสอง จดค่ะที่รักขานะคะเห็นสวยๆอย่างนี้ปังด้วยนะคะ <laughs> เจ็ดแปดห้าสองใช่ค่ะนะเมื่อวานคืนพี่นวรัตน์บอกขอบพระคุณมากค่ะแปดห้าสองเลขแรกนะเลขแรก แล้ว เอา เลขต่อไปเลยอ่ะนะคะนะแปดห้าสองแปดห้าสองจดกันหรือยังคะที่รักคะ นะคะไม่กล้าขึ้นมากเอาไว้ใกล้ๆหวยออกแต่ก่อนเนี่ยขึ้นให้ทุกวันเลยลองไปไล่ดูในคลิปย้อนหลังได้นะ นะเนี่ยลงยันที่แบงก์ก็ดีนะเป็นสิริมงคลนะบางคนก็อยากได้นะ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์แค่จัดให้นะฮะ <laughs> เดี๋ยวจะลงเลขเล็กๆนะเผื่อพี่ๆแบบว่านะคะ อ่ามีความรู้สึกว่าอยากได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะนะคืนให้เมื่อคืนให้ใช่ค่ะพี่สุดสวัสดิ์สวัสดีค่ะแปดห้าสองขอให้เรามีโชคหมู่ร่วมกันนะที่รักนะสามตัวเด่นมีสามหางจะบอกหางที่สองแล้วนะสามหางเขามีทั้งหมดสามหางใช่ไหมจะบอกหางที่สองแล้วนะอย่าลืมไปตัดเล่นสองตัวด้วยนะ
ก่อนแจกก่อนแจกนะ
ก่อนแจกของแจกหวยไปสักเป็นไร
วันวันนี้
อ่ะอ้าวแปดห้าสองจดแล้วจดแล้วป่ะจ๊ะ จดแล้วค่อยไปเลขที่สองเลยเด้อค่ะนะคะวันนี้ให้สามตัวเด่นเลขที่สองเลย แล้ว คนสวยจีให้เลขหวยเด้อค่ะ <laughs> อะไรนะ พร้อมกันไหมจ๊ะไหนใครพร้อมหัวใจรัวๆมาไหนวันนี้ใครมีแฟนเพจเก่าแฟนเพจอ่ะขอโทษค่ะเรียกผิดเขาต้องเรียกว่าแฟนพันแท้แฟนพันแท้เยอะไหมแฟนพันแท้เยอะขอหัวใจรัวๆหน่อยนะคะอ้าวใครเป็นแฟนใหม่แฟนใหม่คือเพิ่งได้ติดตามหรือว่าเพิ่งติดตามวันนี้หรือเพิ่งติดตามมาสักสองสามวันเนี่ยเขาเรียกแฟนใหม่แฟนแฟนเพจใหม่นะคะแฟนใหม่แฟนใหม่ขอไลค์รัวๆนะ ขอไลค์รัวๆเดี๋ยวอาจารย์แค่บอกไว้ก่อนค่ะเงินขวัญถุงเนี่ยที่จะให้เนี่ยพี่จ๋าเงินขวัญถุงที่จะให้เนี่ยได้ทุกคนตอนแรกว่าจะให้ F เป็นรหัสพอ F เป็นรหัสแล้วคนที่ไม่ได้อาจจะเสียใจไอ้อย่างนี้ไม่ว่าวันเนี้ยคุณจะ F ของแจก เพราะยังไงก็ต้องเป็นอาการ F รหัสนะคุณจะ F ของแจกหรือคุณจะ F ของราคาพิเศษ โคตรจะพิเศษจุดจะพิเศษอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ได้เงินขวัญถุงเนี่ยแจกไปแต่อาจารย์แค่สุ่มนะอาจารย์แค่ไม่เลือกที่รักมักที่ชังนะคะอาจารย์แค่รักทุกคน I love you love love ทุกคนเลยเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะเขาจะถูกใส่ไปในซองค่ะ ซองแดงนะคะ
ต้องอ่าต้องอั่งเปา
ซอง ซองอ่างเปาอะที่รักเขาจะถูกใส่ไปในซองอ่างเปาซองแดงอะนะคะแล้วก็ ก็ลุ้นกันเอานะคะพี่ๆพออาจารย์แค่ใส่ไปในซองแดงเรียบร้อยแล้วเนี่ยพี่ๆเขาก็ไม่รู้เหมือนกันอาจารย์แค่ก็คละไปนะพี่ๆที่แพ็คเขาก็จับใส่จับใส่ก็นะคะ แบงค์อะไรก็รวยเหมือนกันเพราะคนเขียนให้คนเดียวกัน
ของ
ได้ได้ได้
นี่ได้เลย
อ่ะหวยตัวต่อไปนะหวยตัวต่อไปก็คือหกห้าสี่ หกห้าสี่ระหว่างรอหวยเดี๋ยวเรามามาฟังกันก่อนแหวนนะคะ แหวนวงนี้ปกติไม่ได้ปล่อยราคานี้ปกติปล่อยในเพจนะคะไม่เคยปล่อยในเพจนี้เพิ่งมาปล่อยสามวันนี้วันที่สามนะคะแล้วก็ให้จำนวนจำกัดแต่วันนี้เป็นวันเกิดใครอยากได้จากปกติแหวนวงละห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทอาจารย์แค่ให้เก้าสิบเจ็ดบาทหวยออกอะไรจ๊ะหวยออกเก้าสิบเจ็ดใช่ไหมให้เก้าสิบเจ็ดบาทอย่าไปคิดอะไรมากนะคะให้ก็คือให้นะคะเป็นเกรด A นะคะเป็นเกรด A ไม่ลอกไม่ดำไม่แพ้ไม่คันจำนำไม่ได้นะคะ free size ใส่ได้ทั้งนิ้วก้อยและนิ้วนางนะเขาง้างตรงนี้นะที่รักนะคะ นะ และที่สำคัญเลยเนี่ยแหวนใบมะกอกเนี่ยอันนี้จะเป็นนพเก้าเป็นพลอยสังเคราะห์นพเก้าเนี่ยความหมายเขาดีอยู่แล้ว หรือแก้วเก้าประการที่เราเรียกกันนพรัตน์หรือแก้วเก้าประการก็ได้นะคะเขาก็จะเกี่ยวกับปกป้องคุ้มภัยการงานการเงินโชคลาภนะคะสุขภาพอะไรประมาณนี้นะคะแล้วแหวนใบมะกอกเนี่ยช่อมะกอกเนี่ยตามความหมายของกรีกโบราณเนี่ยเขามีความเชื่อกันว่าชนะใจชนะใจอะไรบ้างรหัสปอปาเลขห้านะชนะใจเจ้านาย